เราอยู่ในโลกก็ต้องเจอโลกธรรม สำคัญอยู่ที่ว่าจิตใจของเราจะหลงไปตามเขาหรือเปล่า ที่จะช่วยเราได้ก็สองอย่างก็หนึ่งความเข้าใจ สองกำลังใจ ถ้ามีสองอย่างนี้ก็พอต่อสู้ได้ แต่ต่อสู้แบบถูกวิธีทางด้วย ก็บางครั้งเราเข้าใจอยู่ลาภยศสรรเสริญ มันของไม่แน่นอน แต่อดไม่ได้ที่อยากได้ หรือว่าเสื่อมลาภเสื่อมยศเนินทา เราก็รู้มันเพียงแต่ว่ามันอาการที่ผ่านไปผ่านมา แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเราไม่เข้มเข้มแข็งพอมันก็ ต้านทานไม่ไหว มันมีทั้งปัญญาด้วยกำลังใจด้วย กำลังใจก็มาจากที่เราทำสมาธิ ก็ถ้าหากว่าถ้าหากว่ามีความสุขภายในมีกำลังสติกำลังสมาธิ กระจายของเราก็เฟดขึ้นมา ทีนี้ก็ต้องมีปัญญาด้วยเพื่อจะเข้าใจถ้าคิดว่านั่งสมาธิอย่างเดียวปัญหาทั้งหลายมันจะคลี่คลายมันไม่ได้นะบางอย่างก็คลี่คลายแต่บางอย่างไม่ต้องใช้ปัญญา พิจารณาสั่งสอนเจ้าของ ที่เราเรียนธรรมะ ก็เพื่อจะให้ปัญญาของเรามีอุบาย เราเอาอุบายของท่าน มาใช้ในชีวิตของเรา แต่ค่อยใช้แล้วก็ต้องดัดแปลงนิดๆหน่อยๆตรงนั้นตรงนี้เพื่อจะให้มันถูกกับเหตุการณ์ของเรา นี่เรียกว่าใช้ปฏิภาณของเจ้าของก็เป็นการฝึกปัญญาไปในตัว เพราะฉะนั้นมีปัญหาในจิตใจก็ต้องถามว่ามันเกิดจาก กำลังไม่พอหรือว่าปัญญาไม่พอ ความเข้าใจไม่พอ ก็พยายามแก้ไข เสริมทั้งสองอย่าง คือจิตใจของเราถ้าหากว่าต่อสู้ได้กับโลกมันอยู่ในโลกก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องทุกข์ โลกมันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย แต่ดูสถานการณ์ในโลกทุกวันนี้มันน่าเป็นห่วง ก็มีอย่างเดียวก็ดูแลจิตใจของเจ้าของ ให้ใจของเรามั่นคง เชื่อแน่วแน่ ในการกระทำของเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดการกระทำของคนอื่นนั้น มันอาจจะกระทบเราบ้าง แต่มันไม่เหมือนการกระทำของเรา เราจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกไม่ใช่เพราะเขาทำเราทำ เราจะถึงพระนิพพานก็เราทำคนอื่นทำแทนเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นพยายามฝึกกำลังใจของเจ้าของและฝึกความเข้าใจด้วย ชีวิตของเราจะได้ราบรื่นขึ้นมา